สวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะมึงพูดต่อดิ
เฮ้ต่อ
เด็กมึงอ่ะ
ต่อ
ทุย
วันนี้ก็มา ทำ list เอเนสายแฮมสุเกะ
ครับ
ครับ
เห็นมีคนขอมาเยอะเลยนะฮะ
ใช่
โก้เขาก็ตื่นเต้นกับมันมากก็เลยจัด
ใช่
มาจนได้นะฮะ
ใช่
เป็นเกนเนเจอร์อันนี้
เย้เริ่มเลย
ไปดิ
สี่ใบแรกก็เป็นแฮมสุเกะตัวใหม่ เทคมันบอกว่า Active
มันชื่อแฮมคิจิเว้ย
ใช่ แฮม คิจิผู้ใช้ปากกาหมึกซึม
อืม
Active ช่อง van หนึ่งครั้งหนึ่ง turn soul blast หนึ่ง เลือกการ์ด ที่มีคำว่าแฮมสุเกะ ในชื่อการ์ด ลง จาก drop zone หนึ่งใบเข้ากอง
เอาไปไว้ใต้กอง
แล้วก็เลือก แล้วก็เลือก rear guard ที่ชื่อแฮมสุเกะบวก4,000จำนวนสองใบจะจบ turn retire
อืม
ขอเสริมนิดนึงว่าไอ้การ์ดที่ soul blast ไม่ต้องติดชื่อแฮมสุเกะก็ได้
อืม
เดี๋ยวเทคที่สอง active ช่อง van คว่ำหนึ่ง จนจบ turn unit นี้จะได้รับ 4,000 ตามจำนวนแฮมสุเกะทุกๆสองใบ
อืม
ก็คือมีสี่ตัวก็บวก8,000
ไอ้นี้จะเป็นตัวไลท์หลักใช่ไหม
ใช่
สี่ใบ
เห็นว่ามันบวกแค่8,000นี่หูแรงมากนะ
16บวก8เป็น24ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเอา7,000ไปต่อก็ตีแรงเท่าสไตล์แล้วอะ
อืม ก็ ตัวเกรดสามผิดชื่อแฮมสุเกะ เทคมันบอกว่า เมื่อมันตกลง drop zone คว่ำหนึ่งหาตัวเองขึ้นมือแค่นั้น
ตก drop zone ในช่วง end phase นะครับบ้านหนึ่งหาตัวเองขึ้นมือ
ใช่
สี่ใบเหมือนกัน
เกรดสามได้ใส่แฮมสุเกะทั้งหมดเลยเพราะว่า
เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้แหละ
ใช่
<laughs> มันไม่มีใบอื่น
ใช่ข้ามไปสี่ใบแต่ได้แบบไป ต่อมา
เรื่องวิธีเล่นคงไม่ได้พูดมากอะมั้งเราจัดไป3คลิป
ใช่ครับ
2 คลิปดิ
เกรดสองใบต่อมาก็จะเป็นแฮมสุเกะ
อัศวินดินสอแฮมสุเกะ
ใช่ เด็กมันคล้ายๆเกรดสามเมื่อกี้เมื่อตัวเองตกลง drop zone คว่ำหนึ่งหาตัวมันขึ้นมือ
ตก drop zone ตอน end phase นะครับ
อ่า
แบบไปโดนกิฟฟินยิงอย่างนี้ไม่นับนะ
ใช่ ใส่4ใบ
อ่า
ต่อมาน่าจะเป็น เกรดแฮมสุเกะใบใหม่ แฮมสุเกะ แฮมจิโร่ผู้ใช้ปากกาเคมี
แฮมจีโร่
เขียนมันบอกว่าเมื่อจบ turn ถ้า van มีคำว่าแฮมสุเกะ ในชื่อการ์ดเลือก retire การ์ดแฮมสุเกะ1ใบแล้วจบ turn หงาย damage
เมื่อจบ turn ฮาแวนไปแฮมสุเกะ
ใช่
เลือก rear guard ใบอื่นหนึ่งใบที่ติดชื่อแฮมสุเกะ สามารถ retire unit นั้นได้ถ้าทำหงาย dam หนึ่ง
3ใบ แต่ผมที่ใส่
คือมันเอาไว้บังคับ retire ตอนจบ turn นั่นแหละซึ่งมันจะทำให้ skill ของพวกแฮมสุเกะพวกเนี้ย มันใช้งานได้ต่อแล้วเราจะได้หงาย
ใช่
dam ด้วย
ใช่ ใส่มา3ใบ
<coughs> ทำไมใส่3เองวะนึกว่าจะใส่4
เว้นที่ไว้ใบหนึ่งใบต่อใบเนี่ย แล้วก็ แฮมสุเกะไม่ใช่ แฮมมี่ผู้ใช้ดินสอกด เทคมันบอกว่าเลือกแฮมสุเกะ จากใน drop zone อ่ะเข้ากอง แล้วก็เมื่อมันตีชี้หนึ่งตัวบวก 4,000 จบ turn ตาย
อืม อืมฮึ
ประมาณนั้นใช่ปะ
ไม่ครบเว้ยพูดไม่ครบ เมื่อตี van เก็บแฮมสุเกะจาก drop หนึ่งใบไปไว้ใต้กอง เลือก rear guard ใบอื่นติดชื่อแฮมสุเกะหนึ่งใบ rear guard ใบนั้นบวก4,000แล้วตัวแฮมมี่ของมันก็บวก4,000ด้วย
อ๋อ
จบ turn ไอตัวที่เราเลือกใบนั้นอะ retire
ว่า
ตาย end phase นั่นแหละแต่ว่าตัวแฮมมี่ไม่ตายนะ
และใบที่ขาดไม่ได้สำหรับเด็คของผมก็คือ
ใส่3
ฮอกกี้
ใส่มันทำไม
ใครที่ตามเฟซผมคนรู้ข้ามไป
เฮ้ยแต่คนดู YouTube มันไม่ได้ตามเฟซมึงทุกคนนะเว้ย
เป็น มาจากไอดอลคนหนึ่ง
Success 20,000 ถ้า unit นี้ติด Success บวก4,000 กูก็จะถามมึงอีกอะว่าใส่มาทำไม
ความชอบส่วนตัวไงช่องเรามันเลียวอยู่แล้ว
อะไรนะ
ช่องเรามันเลียวอยู่แล้วใส่ด้วย
อ๋อ
ใส่การ์ดด้วยความชอบล้วนๆ
โอเค ก็ได้กูขี้เกียจถามแล้วเบื่อ
ก็ผมชอบไปเนี้ย
เออ
ผมผิดอะไรอ่ะ
ไม่ก็กูถามไงมันก็ต้องมีคนถามแล้วว่ามึงจะใส่มาทำไมกูก็ถามแทนเขาไง
ก็ความชอบไง ไปถามมากเสียการ ประมาณได้แฮมสเกะ เกตหนึ่ง
อือฮึ ก็ตาย end phase blast หนึ่งหาตัวเองขึ้นมือนะครับ ง่ายๆเลย
ใช่ เป็น combo มาตรฐานของสายนี้
เปล่าหรอกเทคสมัยก่อนมันง่ายไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อะไร
ต่อมาก็จะเป็น PG หงาย damage 4ใบ
อ่าฮะ ทำไมต้องเป็น PG ไงแดมเป็นใบอื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้
ทำไม
มัน เอาไว้ไง damage ต่อใช้ต่อ
อือฮึ
ก็คือแฮมสุเกะมันใช้บัส เยอะ
อืมโอเคก็ใส่ไปสี่ใบ
ถามว่าได้ใช้ไหมไม่
อ้าว
ต่อมาก็จะเป็นเป็ดน้อยผู้น่ารัก
เฮ้ยใส่เป็ดสี่เลยเหรอ
ใช่
จริงๆมันคือตุ่นปักเป็ดที่ขดตัวอยู่ คอยลิงดักบิว
แต่สำหรับผมแล้วมันคือเป็ดพี่
มันก็เหมือนเป็นจริงเลย เมื่อลง rear guard ในช่วง main phase ชี้ rear guard หนึ่งใบจนจบ turn อยู่ในนั้นได้ text เมื่อตก drop ตอน end phase จั่วหนึ่ง
เป็น art ใหม่ด้วย
อืม อันนี้ตกใจสุดเนี่ยไม่นึกว่าจะใส่ใบนี้มาเต็มสี่
ความชอบความชอบ ความชอบความชอบ ต่อมาก็เป็นแฮมสึเกะไม่ใช่ แฮม
แฮมโซ
ผู้ใช้สีเทียน เทคมันไม่ค่อยมีอะไรครับ ข้ามไปได้ไหม
ไม่ได้
เทคมันใน phase ของคุณเมื่ออยู่นี้เมื่อใบนี้ตกลง drop zone จาก rear guard เปิดดู4ใบแล้วค้นหาการ์ดที่ชื่อแฮมสุเกะ1ใบขึ้นมือและสลับกอง
อืม จ่ายบัตรหนึ่งด้วยนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆอะไร
ข้ามไป
อ่าฮะ
เกรด1ใส่14ใบ
อ่าฮะ ตัวเริ่มอ่ะ
ถ้าเริ่ม ก็จะเป็น
เย้ใช่ตัวนี้เหรอวะ
ใบนี้ มันกดดันได้มากกว่า
อ่าฮะ โคอาล่าเพซิลโคอาล่าจีเบกหนึ่ง เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ boost ตี hit van ชี้เพื่อนหนึ่งใบบวก4,000จนจบ turn ถ้าทำจบ turn retire unit นั้นแล้วจั่วหนึ่ง โคตรดี
ให้ฝ่ายการด้วย
อืมฮึ
ต่อมาก็เป็น
ปกติเอาไปไว้ตรงไหนหลัง van
หลังแวน เป็น PO4
อันนี้เป็น trigger แล้วนะครับ
คิ8แล้วก็จั่ว4
สลิมมึงสะท้อนแสงดีมากเลยอ่ะดีเกินไป
ใครจะใส่ที่12ก็ได้นะ ผมแนะนำให้มีตัวไว้ดีกว่า
เฮ้ยแต่อย่างนี้หมายความว่าซื้อชุดล่าสุดนี้ก็ซื้อชุด TCB นี้ก็เล่นได้เลยดิ ใช่ไหม
เกือบจะ
เพราะนี่ซื้อแต่ TCB เลยป่ะ
ใช่แล้วก็หาบางใบแยกเอาจากคนใกล้ตัว คนแถวๆนี้แหละ
ไม่ก็บอกหาอย่างอื่นมาเสริมนิดนึงหาแต่คนใกล้ตัว
ไม่ให้หรอก
เก็บหนึ่งนะ
ไม่ให้หรอกไม่มีแล้ว
รับมาแล้วไง
จีโซนมาดูดิ
ต่อมาก็เป็น ตัวแจกพรบคุ้มครองสัตว์
อ่าฮะอาแวง
ครับ
สี่ใบ
เทคมันความหนึ่งหงายอะไรก็ได้
อือฮึ
ชี้กี่ตัวก็ได้
อืม
จิตดีชีสแล้วก็บวกพลัง
มันไม่ใช่ resist เว้ยมันเป็น skill ที่บอกว่าไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ด แล้วตัวมันเองบวก4,000ตามจำนวนการ์ดตามจำนวน rear guard ที่ถูกเลือกด้วย skill นี้
ใบนี้เป็นใบที่ผมรอคอยมานาน
แต่ว่าใช้กับแฮมสุเกะแล้วมันก็ไม่เกิดเทคดิ
ไม่ เอาไว้เล่นกับสายอื่นได้ไงผมว่าเจอฮังเงไง
อ๋อ
เขาปาจีการ์ดมาฮ่าฮ่า
อืม อ๋อไว้ตอนจบสกอร์จะได้ไม่โดนขัดว่างั้น
ใส่เต็มที่มา4ใบเลย
อือฮึ
ต่อมาก็เป็นจีการ์ดใบเก่า
เฮ้ยไปหามาจริงๆเนี่ย
จากคนใกล้ตัว เทคมันบอกว่าเมื่อใบนี้เข้าอยู่สู่ช่องจีการ์ด เมื่อจบ turn คุณ หรือคู่แข่ง retire
มัวแล้ว เมื่อลงช่องการ์ดเลือก rear guard หนึ่งใบ rear guard ใบนั้นได้ text เมื่อจบ turn ของคุณหรือคู่แข่ง retire unit นี้แล้วหงาย dam หนึ่งถ้าคุณแจก skill นี้ ตัวมัน shield บวก5,000จนจบ battle
ประมาณนั้น ต่อมาก็เป็นจีการ์ดใบใหม่ เทคมันบอกว่า เมื่อเข้าสู่ช่องจีการ์ดเลือก rear guard ของคุณ กี่ใบก็ได้ retire unit เดียวนั้น และถ้า มี ไม่มี unit อยู่3ช่องใบนี้จะบวก10,000
ถ้ามี rear guard ว่างอยู่สามช่องบวกหมื่นนั่นแหละ ไอ้นี่ใส่มาเพื่อหงาย dam ใช่ไหม
ใช่
คือแบบนึกว่าจะไม่ใช้แล้วแต่จริงๆคือถ้าเกิดคุณผู้ชมหาใบนี้ไม่ได้อะใส่ตัวเนี้ยสี่ใบไปเลยก็ได้จริงๆคือมันไม่ต่างกันมากมันแค่มีปัญหาเรื่องหงาย
ก็ใบ
dam
ใช่
นิดหน่อยเฉย
ต่อมาก็เป็นใบที่หายากมากและผมเดาว่าแม่ง reprint แน่นอน
ๆอ่าฮะมานากรรมไอ้เหี้ยแสงลงเดี๋ยว นึกว่าจะเอาไปอ่านไงอ๋อไม่อ่านก็ไม่อ่านเรื่องของมึง
เนาะ เดี๋ยวมันบอกว่าความหนึ่ง แล้วก็เลือกตัวเอง
หงายตัวเอง
ใน G zone 1ใบ ถ้า มี G zone ไหนอยู่2ใบหรือมากกว่า เลือก rear guard 2ใบบวก 4,000 จบ turn ถ้าตัวที่ถูกบวกอ่ะ
อืมฮึ
พลังถึง 2,000
20,000
20,000 อีกฝ่ายห้าม call PG ลงมากา
ห้ามคอเกตหนึ่งหรือสูงกว่าลงมากาด
แล้วก็จบ
ขอศูนย์อย่างเดียว
turn ตัวที่บวกพลังไม่ตาย
อืม
ถามว่าใส่มันทำไม
เออ
อยากใส่
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ก็คือมันต้องมีแววได้ใช้แน่นอนผมว่า มันต้องมีเคยสังเกตป่ะมันต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่อีกฝ่ายมีเกรดหนึ่ง เต็มมือเออนั่นแหละ
เออ เออ trigger ไม่เหลือ
เออนั่นแหละ
ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาปั๊มพลังตีเพราะว่า
เออ
deck นี้มันมีอีแฮมมี่อยู่อะตัวหนึ่งแน่ๆที่มันปั๊มพลังได้ใช่ไหม
ใช่มันต้องมีจังหวะหนึ่งอะที่มันต้องได้ใช้ได้เลยใส่มาใช่ป่ะ
อ๋อไอแฮมมี่มันปั๊มพลังแต่ว่ามันต้องปั๊มไม่ถึง20,000ก่อนนะ
อืม
แต่เท่าที่ดูที่ใส่มามันก็ไม่ได้ปั๊มง่ายนะ ยกเว้นแบบใช้แบบไม่ได้ stride ตีสดอะได้อยู่
แล้วก็ ตัวมา สองใบต่อมาก็จะเป็นตัวมาตรฐาน
ไอฟินิก
ตีปุ๊บชี้สองตัวบวก4,000จบ turn ตาย
นะฮะ
แล้วก็เป็นยูจี unit ใบใหม่
ซิลเวต success 25,000
ครับ
skill ถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่าบวก10,000แล้วได้เทคเมื่อเปลี่ยนสภาพเป็น success จั่วหนึ่ง
อ่า แล้วต่อมาสี่ใบสี่ใบสุดท้ายก็จะเป็น เอาไว้
เบลบิ๊กเบลลี่
อ่า
ตัว
ให้แอดก็อธิบายดีกว่า
นี้น่าจะได้ใช้บ่อยสุดละ G เบก2 main phase 1ครั้ง1 turn จ่าย counter blast 1หงายตัวเอง1ใบ หงายตัวเองช่อง G zone 1ใบเลือก rear guard ของคุณ1ใบจนจบ turn unit นั้นจะบวก 4,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone จากนั้นเลือก unit อีก1ใบใบไหนก็ได้จะเป็นตัวเดิมที่เราแจกพลังเมื่อกี้ก็ได้หรือจะชี้ vanguard ก็ได้เพราะมันบอกขอ unit 1ใบ Unit นั้นจะได้ text on van on rear เมื่อตี hit vanguard เลือก rear guard ใบอื่นของคุณตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone stand unit เหล่านั้น
อืม
ไม่งงนะคือ skill บวกพลังกับ skill แดงของมันที่บอก hit van ไง hit van ลุกเพื่อนน่ะ
อ๋อ
ใช้แยกกัน
อ๋อ
ใช้แยกกันได้คือแบบ แจกพลังจะโยนให้ rear ข้างหนึ่งก็ได้แล้วไอ้ตี hit แล้ว stand โยนให้อีกข้างหนึ่งก็ได้หรือว่าไอ้
อ๋อ
hit แล้ว stand โยนให้ van ก็ได้
อืม
แต่ว่าไอ้ skill บวกพลังอะโยนข้างอย่างเดียวข้างไหนก็ได้เรื่องของมึง แล้วก็มันแจกพลังอย่างเดียวไม่ต้อง retire ตอนจบ turn ด้วย ว้าว
เจ๋งเจ๋ง
ก็น่าจะเป็นใบที่ใช้ปิดบ่อยสุดแล้วล่ะเพราะว่ามันแจกพลัง คือยิ่งเกมผ่านไปนานอ่ะมันยิ่งตีหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยก็แบบ2
ใช่ใช่
ทีอะไรอย่างงี้นะฮะ
อันนี้ขอบอกก่อนนะเป็นความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆที่จัดแบบนี้
อือฮึ
สามารถปรับเปลี่ยนได้
อือฮึ
ก็ไม่มีอะไร
ก็ step การเล่นมันจะมีอยู่แผนเดียวเลยมั้งใช่ไหม
ใช่
คือยังไงนะ
ตรง
เดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงเผื่อแบบคุณผู้ชมไม่ได้ดูคลิปไฟแต่มาดูอันนี้ก่อนเลย นะฮะ เอาแบบพวกตัว มาตรฐานจริงๆมาแล้วกัน1 2แล้วก็อีแฮมมี่นี่กับ เอนโซนี่แล้วก็พวกนี้ไอ้พวกนี้จะเป็นตัวเล่นหลัก
ๆใช่
ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็ได้กูถือให้
ก็ขอสักใบหนึ่งเลยมันได้บวก8,000
เนี่ยไอ้ข้างหนึ่งอะอะไรก็ได้ที่มันไปแฮมสุเกะอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าอีกข้างหนึ่งควรจะไปแฮมมี่อย่างนี้
อืม
คือ step การเล่นของมันมันจะมีอยู่สองอย่างคือใช้ตัว ไอแฮมคิจิปั๊มพลัง
ใช่
หรือไม่ก็ใช้แฮมมี่ปั๊มพลังเพื่อที่จะให้แฮมสุเกะข้างเนี้ยตาย
ใช่
พอมันตายเสร็จปุ๊บ counter blast หนึ่ง search หาตัวเองขึ้นมือ
ตายเสร็จแล้วไม่ได้เผาเหรอ
ไม่ได้เผา
พี่จ้าจะมองหน้าผมแบบนี้
ก็ จริงๆคือเล่นกันแค่นี้เลยวิธีบุกพื้นฐานของมันเล่นกันแค่นี้
เออ
แล้วที่เหลือแบบพวกไอ้พวกใบอื่นๆที่มันใส่มาอย่างพวกแฮมโซหรือว่าตุ่นอะไรเงี้ยมันแค่เอามาเสริมให้ตัวแฮมสุเกะเนี่ยมัน เก็บมือเพิ่มได้เฉยๆแล้วก็พวก
ความชอบส่วนตัว
G Zone นี่
ความ
ได้ใช้ไหมถามจริง G Zone แบบเวลาเล่นกันจริง
สายนี้ไม่ค่อยใช้
ๆใช่ไหม
ที่ทนที่ใช้บ่อยก็คือสีขาว
ประมาณนั้นนะ คือเล่นไม่ยาก
เล่นไม่ยากแล้วก็
แล้วก็ไม่ต้องห่วงสไตล์ด้วยเพราะแบบลงตีตีอย่างเดียวเลยก็ได้
เล่นไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย <laughs> เพราะมันต้องวางแผน
ต้องคำนวณ counter blast ก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันกิน
ใช่
counter blast เร็วมากเพราะพวกแฮมสเกตพวกเนี้ย ตายปุ๊บกิน blast หนึ่งตายปุ๊บกิน blast หนึ่งอย่างเงี้ยต้องแบบคอยหาทางหงาย dam หรือว่ากะจังหวะบกให้ดีๆ
อืมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง สนุกมากไปปิดเกมไม่ได้
blast หมด
บาสหมดตายหายเอง
<laughs> อะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นง่ายแหละแล้วก็ซื้อชุด TCB นี่ก็ได้ครบหมดเลย จริงๆ แทบจะไม่ต้องไปหาเพิ่มเท่าไหร่
ใช่
มันหาเพิ่มอะไรมั่งอ่ะมันหาเพิ่มแค่ G การ์ดกับมานกรรม2ใบ
แล้วก็
แค่นั้นเอง
จากคนใกล้ตัวแถวนี้แหละ
หาเพิ่มแค่นี้ที่เหลือแบบเล่นได้ซื้อใน TCB ก็ได้ของครบหมดแล้ว
ใช่
นะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับ deck list ของแฮมสุเกะนะครับ
ก็ตามสัญญาทำลงให้แล้วนะครับชอบไม่ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
จะเร็วนิดนึงนะไม่เหมือนของแอดมินจอรอครั้งล่าสุดที่ถ่ายมูราคุโมนี่เรื่องเกือบ40นาที <laughs> พูดมากเกินไปนะฮะโอเคก็ เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับครั้งหน้าจะเป็น deck อะไรก็รอติดตามชมกันสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
อ่า